รักแท้มีจริงไหมคะ หรือเป็นแค่ความหลง
รักแท้มีจริง แต่ถ้าเราไม่รู้ธรรมะ เราจะไม่รู้จักรักแท้ว่าเป็นยังไงรักแท้เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาทำความเข้าใจ ถึงจุดที่อ๋อเราเข้าใจละ ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจ ไม่เข้าไปศึกษา เราจะอยู่กับรักเทียมๆคือรักที่มาจากอารมณ์ความรู้สึก กระทบกายกระทบใจซาบซึ้งไปคราวๆแล้วเราก็หลงว่านั่นน่ะอารมณ์ที่ซาบซึ้งอ่ะคืออารมณ์ของความรัก แต่จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของอารมณ์ก็คือฉาบฉวยผ่านมาก็ผ่านไป พอมันผ่านไปเราก็โหยหาอยากได้อีกก็มาเติม มาเติมเป็นครั้งคราว เติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอวันหนึ่งที่มันหามาเติมไม่ได้แล้วอะเราก็จะผิดหวัง แล้วเราก็จะจมอยู่ในความทุกข์ของความผิดหวัง เพราะเราไม่รู้จักรักแท้คืออะไร รักแท้เนี่ยต้องศึกษาก็คือการเมตตา เริ่มต้นที่เมตตาตัวเรา ฝึกที่จะให้ความรักกับตัวเรา ฝึกจนเก่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการให้ความรักกับตัวเรา พอเราเก่งแล้วเนี่ยเราจะมีความเก่งที่ให้ความรักกับตัวเราเนี่ย ความเก่งเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์ที่จะให้ความรักกับผู้อื่นได้ และความรักจากผู้อื่นจากความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยก็จะเป็นรักที่แท้ที่กระจายออกจากตัวเราไปสู่ผู้อื่นนะครับ